เป็นการ audit ร้านเราจะรู้ว่าถ้าลูกค้าสั่งจริงอ่ะมันจะมีปัญหาอะไรไหม เราจะสั่ง Heng Hoitod นะจากสาขาตลาดสดธนบุรีมา test ที่บ้านคุณภาพเป็นยังไง สิ่งที่ลูกค้าได้รับจะประทับใจเหมือนที่เราตั้งค่ามาตรฐานไว้ไหม
อาจจะไม่รู้ว่าเราจะสั่ง
ตอนนี้ที่ตลาดยังไม่รู้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไง
ไลน์แมนไหมพี่
อืม ไลน์แมน
ไลน์แมน
เรากำลังสั่งจากนี้เลยสาขาตลาดสดธนบุรี เช็คก่อนว่าตอนนี้เปิดร้านออเดอร์ครบไหม มีอะไรหมดไหม เฮ้ย ครบ
ว้าว
เป็นการ audit ร้านเราจะรู้ว่าถ้าลูกค้าสั่งจริงอ่ะมันจะมีปัญหาอะไรไหม
สาขาตลาดสดธนบุรี
Yes sir ออเดอร์ทั้งหมดสามอย่างนะคะ
โอ้ย
หอยแมลงภู่ทอดกรอบ ออหลัวและผัดไทยกุ้งสดไป
โอเคเริ่มค่ะ
สั่งกันเลยค่ะ ทุกคนจะบอกว่าแอบดูกล้องวงจรปิด อาหารคือเสร็จไวมาก เราสั่งไปตอนบ่ายโมงสิบแปดใช่ไหมตอนเนี้ยบ่ายโมงยี่สิบเจ็ดอ่ะ ไม่ถึงสิบนาทีคืออาหารเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมายถึงว่าอันเนี้ยพี่ต้องแวะสองที่ก่อนมาส่งที่เราที่บ้านเหรอ โอ้นานเหมือนกันเนาะ จะบอกว่าคือสงสัยอ่ะ เพราะอาหารอ่ะเราสั่งไปตอนบ่ายโมงสิบแปดใช่ไหม แล้วบ่ายโมงยี่สิบแปดคือเราเสร็จแล้วสิบนาทีเสร็จแล้ว แต่ตอนเนี้ยไรเดอร์ไม่ไปเอาอาหาร แล้วเขาบอกว่ายังไม่ได้มาส่งนะ ต้องแวะส่งที่อื่นอีกสองที่ คือมันน่าจะเป็นการพ่วงออเดอร์อะเหตุผลที่แบบมาส่งนานอะเขาบอกว่าน่าจะถึงประมาณสองโมงสี่นาที คือใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงทั้งที่แบบระยะทางคือใกล้มาก คือจริงๆสิบนาทีถึงอะจากบ้านพี่แล้วไปสาขาตลาดสดอะแปลว่าอาหารเราอะใช้เวลาชั่วโมงนึงถึงขั้นต่ำเลยนะ เพราะว่า
ก็จะได้ดูว่าเออ
อืม มันยังเป็นยังไง
ไอ Heng Hoitod เป็นยังไงชั่วโมงนึง
อืม ไอแมนโทรมาแล้วว่าถึง ไป เราไปเอาอาหารกัน ถึงแล้วค่ะ สรุปแล้วเราใช้เวลา สี่สิบ นาทีในการเดินทางมาถึงบ้านนะคะ อ่ะที่แน่ๆคือประทับใจละ เค้กจะให้ใส่โบชัวทุกครั้งทุกออเดอร์ ในนี้มีโบชัวและผ่าน ไปดูอย่างอื่นกันไป ต่อไปที่ต้องมีก็คือใบเสร็จนะคะ เพราะว่าที่ร้านเราต้องให้ใบเสร็จทุกออเดอร์ เพื่อให้ลูกค้าสามารถสะสมแต้มได้นี่ ทุก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท <laughs> ทุก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทได้หนึ่งแต้ม สะสมครบ สิบ แต้มฟรี Heng Hoitod จานหนึ่งกล่องแรกนะคะ เป็นออหลัวถูกต้องนะคะ มีการติ๊กออเดอร์มา ถูกต้องที่สองนะคะ เป็นแมลงภู่นะคะ มีการติ๊กออเดอร์มาถูกต้องมากๆ แล้วก็อย่างที่สามก็คือผัดตายแล้วมันติ๊กอะไรเนี่ยออหลัวสองอันเอาแล้ว
เอาแล้ว โดนแล้วหนึ่ง
อันนี้จริงๆคือผัดไทยกุ้งสดแต่เขาติ๊กออหลัวมา
อ่า
อย่างไรคะสาขาตลาดสดสิ่งนี้คือผัดไทยกุ้งสดแต่คุณติ๊กออหลัวมา อย่างไรคะนี่ก็คือผัดไทยกุ้งสดของเรานะคะ ถึงบ้านแล้วก็กุ้งก็จะมีความกระจัดกระจายเล็กน้อยไปในส่วนถั่วงอกที่เราแยกมาให้ลูกค้านะคะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถแยกกินได้บางคนไม่กินถั่วงอก ต่อไปคือน้ำจิ้มแพ็คมาเรียบร้อย น้ำจิ้มแพ็คดี มีที่รอยปะให้ฉีกด้วย
อ่าได้เวลา
มาดูกันข้างในนี่คือหอยแมลงภู่อ่ะดูดีอยู่นะ ว่าไป ดูดีอยู่นะอ่ะใส่ด้านข้างเลยแล้วกันก็รู signature ของเรา นี่ค่ะ เอ้ย ได้อยู่ จิ้มหนึ่งถุงของเราจะมีการชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ ว่าหนึ่งถุงอะเหมาะกับการกิน Heng Hoitod หนึ่งจานได้พอดีไม่น้อยเกินไป
น้ำจิ้มเยอะมากนะ
เยอะ อันนี้คือหนึ่งถุงนะ เราให้ปริมาณห้าสิบกรัมต่อหนึ่งถุง ถ้าเราอยากให้ลูกค้าได้กินแบบว่าจุกๆอะเออ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่ชอบน้ำจิ้มมากๆเราก็จะมีแบบเป็นขวดขายด้วย เออ เราผัดด้วยซอสปรุงรส Heng Hoitod น้ำปลา Heng Hoitod ของเรา มันจะมีรสชาติและมีความกรอบ ดูซิว่ากรอบไหม
อุ้ยได้ยินเสียงอยู่นะพี่เค้ก
อืม กรอบ ได้ ผ่าน ชิม Heng Hoitod ค่ะ เดี๋ยวแอบชิมแป้งก่อน กรอบอยู่ไหม มันจะมีส่วนที่กรอบกับไม่กรอบไหมเนี่ย อืม
ได้นะ
กรอบอยู่
กรอบ
เอาจริงพี่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าที่ร้านนะ ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จิ้มค่ะ ใส่ถั่วงอกเล็กน้อย
เป็นไงผ่านไหมพี่เค้กสาขานี้
อืม ผ่าน ได้เลย
นี่คือออรัว
จุกจุก อืม
เป็นไงคะ
โอเคนะ
กรอบอยู่นะพี่
แป้งกรอบ
อืม
อืม กรอบเลย ดูสิ ข้อดีของเส้นร้านเรานะคะ จะไม่แข็งเป็นก้อนนี่เป็นไง ผัดไทยกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ผ่าน จะบอกว่าร้านเราอ่ะ จะแยกถั่วลิสงไว้ข้างๆ เผื่อบางคนไม่อยากกินถั่วลิสงก็สามารถเขี่ยออกได้ กุ้งค่ะ
จุ้ง
สด หวาน ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากทาน Heng Hoitod ถึงบ้านกรอบๆแบบนี้นะคะ สามารถสั่งผ่าน Delivery ได้ทุกแอปทุกสาขาเลยนะคะ ใกล้สาขาไหนสั่งสาขานั้นพิมพ์คำว่า Heng Hoitod ชาวเลได้เลยค่ะ